สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็เป็นวันที่ เจ็ดสิบห้า ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะ เข้าหน้าร้อนแล้ว ก็อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ หน้าร้อนมานี่ฝุ่นมา หมอกควันมานะคะ ก็ปกป้องตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ รวมถึง เอ่อ อาหารการกินด้วยนะคะ อากาศร้อนนี่อาหารบูดง่ายนะคะ อืม เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขากันนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะ มาดูว่าวันนี้เขาจะพูดจะบอกอะไรกับคุณ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่นะคะ แต่ว่ามันเป็นพลังงานรวมเนาะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใคร ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดใดๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเจอนะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจนะคะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเค มันไม่ตรงกับเรื่องราวของคุณก็ปล่อยผ่านเนาะ อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ มาดูวันนี้เขาจะบอกคุณว่า เขาก็แค่อยากให้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะ ไปได้รับรู้รับฟังไปได้ข้อมูลอะไรมาผิดๆหรือเปล่านะคะ คุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกเหมือนคุณนะคะ เนี่ยเขารู้สึกว่า อยากถามว่าคุณน่ะเคยแคร์เขาบ้างไหมอืม อยากให้ตัดสินใจนะคะ อย่ามีอีโก้เยอะนะ ไม่นะ ไม่คืออะไรคะ ไม่นะ เขาไม่เคยคิดนะ เขาไม่เคยจินตนาการว่าคุณเปลือยอยู่ โอ้นี่รีบรีบปฏิเสธเลย จริงเหรอ ถ้าไม่คิดแบบนั้นแล้วทำไมถึงอยากมีเซ็กส์ล่ะ เออ ทำไมถึงอยากมีเซ็กส์กับคุณล่ะ sex with you นะ เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับคุณนะ อืม แต่ให้คิดก่อนทำนะ ไม่รู้บอกใคร บอกตัวเองหรือบอกคุณนะ น่าจะบอกตัวเองนะคะ เขารู้นะคะว่าจิตวิญญาณกับเขาเนี่ย เหมือน twin flame เลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาสับสนมากๆเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ เออ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ยังสับสนอยู่เลยนะคะ เขารู้สึกได้ว่ามันเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดคุณกับเขาอะนะ เขาไม่อยากเสียคุณไป อืม คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ ไม่เคยมีใคร ที่ดีแบบคุณในชีวิตของเขานะ เขาไม่เคยเจอนะ เขารู้สึกว่า เขารู้สึกถึงคุณในทุกๆที่ที่เขาไปเลยนะ ไม่มีใครที่จะมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะอยู่ยังไงในชีวิตที่ขาดคุณ อืม อันนี้บอกว่าเขาไม่อยากจะให้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเลยนะคะ รู้สึกเสียใจ แต่ก็ยังมีความหวังนะคะ เขาไม่ยอมแพ้ไม่ยอมหมดหวังกับเรื่องของคุณกับเขานะ บทเรียนความรักจากคุณเนี่ยเขาจะไม่มีวันลืม คุณกับเขาเนี่ยยังไงยังไงก็จะได้กลับมาเจอกันอีกแน่นอนนะ เขาอยากได้ยินเสียงคุณ เขาอยากโทรหาคุณนะคะ อยากพูดอยากคุยนะ แต่เขาไม่ได้พูดไม่ได้บอกความจริงอะไรบางอย่างกับคุณน่ะ นั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยต้องผิดใจกัน นี่มี third party นะคะ มีมือที่สาม มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากั้นกลางระหว่างคุณกับเขาที่มันมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ แล้วเขาก็ไม่เคยรู้สึกถึง passion ที่เขามีต่อคุณเนี่ย นี่มันมากมายเหลือเกินนะคะ เขายังไม่หมด passion กับคุณนะ บางครั้งบางทีเวลาที่เขายุ่งๆนะ พอเขาได้หยุดคิดถึงคุณเนี่ย มันทำให้เขาเหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเขาก็ชอบที่จะนอนหลับอยู่ข้างๆคุณนะคะ เขาดีใจมาก เขาดีใจมากมายเลยนะคะ ยินดีมากมายเลยที่ได้เจอคุณนะ แน่ใจเหรอว่าคุณน่ะมีตัวตนจริงๆ อืม ไม่ได้ฝันไปหรอกนะ ตั้งแต่เขาได้เจอคุณนะคะ มันเหมือนมีแรงผลักดันให้เขาไปสู่เป้าหมายของเขาได้เร็วขึ้นนะ คุณน่ะชอบหายเข้าไปในความฝันของเขาบ่อยมาก ฝันถึงคุณบ่อยว่างั้นเถอะนะ คุณน่ะเป็นคนที่โคตรสวยเลยนะ แล้วนั่นน่ะมันก็ทำให้เขาตกตะลึงงึงงันนะคะ ทำอะไรไม่ถูกนะ กลัวว่าจะทำอะไรที่มันขายหน้าต่อหน้าคุณนะ เขาจำได้นะวันแรกที่ได้เจอคุณมันเหมือนเพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เอง มีอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ เขากลายเป็นบ้าไปเลย crazy ไปเลยนะ เธอไม่ผิด อืม อย่าระแวงได้ไหม ไม่ผิดแต่อย่าระแวงเขานะ เลือกได้ไหม ขาดเธอไม่ได้ อย่าเข้าใจผิด อ้าว เธอผิดนะรู้ตัวไหม อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าไม่ผิด ตอนนี้บอกเธอผิดนะ <coughs> เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันเป็นคนที่ดีขึ้น เขาเป็นไบโพล่าหรือเปล่า จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะ อยากอยู่ใกล้ๆเธอ อืม มาดูแล้วเขาสิ แล้วเขาบอกว่า โอ้ Twin Flame เหมือนที่เขาพูดเลย ใบเมื่อกี้ว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ย จิตวิญญาณเหมือน Twin Flame เลยนะคะ The Phoenix เออ จุดไฟรักกันอีกครั้งนะคะ จะได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะ เออ สำหรับบางคู่ที่มีประเด็นกันอยู่นะคะ แล้วก็ให้ระวังนะ เออ อาจจะเป็นมือที่สามนะคะ ที่ไม่ประสงค์ดีนะคะ ประสงค์ร้ายนั่นแหละ เออ ให้ระวังตัวไว้ด้วยนะ ที่บอกว่ามี third party มีใครบางคนมีอะไรบางอย่าง ที่มาทำให้คุณกับเขาเนี่ยปิดใจกัน ที่มันทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ข้อความของเขานะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานรวมนะ ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงกับเรื่องราวของคุณนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่แบบนี้นะ กดติดตามช่องนี้นะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวัน วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ